มีจุดที่จะต้องปรับปรุงอยู่พอสมควร โดยเฉพาะข้างหลังเนี่ยที่เราจะพยายามขยายขอบข่ายงานให้เข้าถึงพี่น้องประชาชนได้มากขึ้น ตอนนี้ปัญหาที่มันสะท้อนมาก็เป็นปัญหาของผู้ ให้บริการโดยเฉพาะที่มีปัญหามากทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดโดยเฉพาะวันนี้ทางคลินิกชุมชนอบอุ่นเขาก็มาสะท้อนปัญหาในหลายประการให้ท่านเลขาสปช.ได้รับทราบนะครับท่านรัฐมนตรีเนี่ยพยายามจะเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้นะครับประการแรกก็คือหนึ่งต้องมีการทบทวนระบบของสปสช.หลังจากที่ผ่านมา 20 ปีว่าตรงไหนเป็นจุดแข็งตรงไหนเป็นจุดอ่อนนะครับอันที่สองก็คือ ใน ระบบหลักประกันสุขภาพเนี่ยนอกจากที่มีบอร์ดสปสช.เป็นผู้ดูแลแล้วเนี่ยเสาหลักก็คือหนึ่งผู้ให้บริการผู้รับบริการแล้วก็คือสปสช.ในฐานะผู้ที่ทำหน้าที่คล้ายๆเป็นผู้ซื้อบริการก็คงจะต้องมีความสมดุลในการดำเนินการซึ่งวันนี้ทางเครือข่ายผู้ให้บริการทั้ง 4-6 เครือข่ายซึ่งประกอบด้วย UHosNet นะครับก็คือเครือข่ายของโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ของโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลกรุงเทพมหานคร แล้วก็โรงพยาบาลของ เอกชน รวมถึงคลินิกชุมชนอบอุ่นนะครับก็มีความเห็นพ้องต้องกันว่าอยากจะมีเสียงสะท้อน ของกลุ่มผู้ให้บริการเพราะว่าเวลามีมติอะไรออกมาเนี่ยกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่จะต้องไปดำเนินการจัดการเพราะถ้ากลุ่มเขาอยู่ไม่ได้การให้บริการประชาชนก็จะเกิดไม่ได้อันนี้เป็นความเห็นที่พ้องต้องกันซึ่งทางที่ประชุมก็เห็นพ้องต้องกันว่าท่านจะต้องรีบผลักดันให้เกิดคณะกรรมการที่เรียกว่า provider board ขึ้นมาเพื่อเป็นตัวที่คอย feedback ถึงนโยบายหรือกฎเกณฑ์กติกาที่ทางสปสช.ได้ออกมาซึ่งทางนี้ท่านเลขาสปสช.ก็เห็นด้วยนะครับส่วนประการเร่งด่วนก็คือเรื่องระบบการจ่ายเงินมีการพูดถึงเงินที่ค้างจ่ายมีการพูดถึงหนี้ที่ไม่รู้ใครเป็นหนี้ใครที่มันค้างอยู่จำนวนหลายพันล้านบาทนะครับซึ่งตรงนี้ท่านรัฐมนตรีก็เห็นชอบว่าต้องมีการแก้ไขตรงนี้โดยเร่งด่วนอันที่หนึ่งก็คือการหักเงินเนี่ยให้ชะลอไว้ก่อนอันที่สองเงินที่ค้างเนี่ยให้รีบทำความตกลงกันว่าจะต้องอัดเงินเข้าไปในระบบอย่างไรเพื่อให้คลินิกบริการต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ยอยู่ได้แล้วก็สามารถดำเนินการต่อไปได้ซึ่งก็ได้มอบให้ทางท่านเลขาสปช.รับไปดำเนินการต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมไม่แน่ใจท่านเลขาจะเติมอะไรไหมครับ
ผมก็เติมนิดนึงเมื่อกี้ที่ยังเป็นประเด็นกันเยอะอยู่ก็คือเรื่องของในส่วนที่เรียกว่าอย่าเรียกว่าหนี้เลยนะครับเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่ยังไม่ตรงกันในส่วนของปีก่อนเนี่ยก็ยืนยันว่าเรายังชะลอไว้ก่อนเพื่อให้มีระบบที่ดูแลตัวเลขกันก่อนนะครับทั้งของคลินิกและของโรงพยาบาลต่างๆนี่คือกรณีของที่บอกว่ามีความเป็นการเบิกที่ค้างกันใครเป็นหนี้ใครอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ กับอีกส่วนหนึ่งเมื่อกี้ที่ยังเป็นประเด็นอยู่ก็คือในของปีนี้ของคลินิกเนี่ยซึ่งเข้าใจว่าด้วยความกังวลว่างบประมาณจะไม่พอ ก็มีมติออกมาว่าให้จ่ายในอัตราที่ค่อนข้าง ลดลงก่อนซึ่งนี้เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีก็ให้นโยบายแล้วว่าต้องเร่งทำข้อมูลตรงนี้ โดยที่จะมีคณะทำงานร่วมกันระหว่างคลินิกสปสช.แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญ ที่เป็นคณะทำงานย่อยก็มีอาจารย์สนั่นเป็นประธานเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเร่งทำตรงนี้ เพื่อให้เคลียร์ตรงนี้ โดยหลักเนี่ย เราควรจะจ่ายที่อัตราอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ว่าวันนี้เมื่อมันมีข้อสงสัยทางคลินิกก็พูดตลอดเลยนะครับว่าไม่ได้เห็นข้อมูลจากสปช.เลยซึ่งนี้เราก็มีปัญหาเลยครับว่าเราจะต้องรีบเปิดข้อมูลให้ดูแต่เพียงแต่ว่าฝั่งที่จะเปิดข้อมูลก็มีปัญหาอีกว่าเอ๊ะมีความมั่นคงก็เดี๋ยวต้องแก้ปัญหาตรงนี้แหละครับให้ดูกันให้ชัด เพราะว่าหลายท่านเนี่ยทางคลินิกก็ยืนยันว่าบางครั้งไม่ได้ส่งผู้ป่วยออกไป แต่ทำไมข้อมูลมันกลายเป็นว่ามีการส่งไป มันก็ไปกินค่าใช้จ่ายเขาครับผมงั้นตรงนี้ต้องเคลียร์ซึ่งทางอาจารย์สนั่นก็ได้ชี้แจงแล้วว่ามันดูยอดเงินเนี่ยที่ต้องจ่ายไปนี้สูง ประมาณสัก4 เดือนเนี่ยเกือบเรียกว่าจ่ายไปใช้ไปครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นปัญหาเร่งด่วนเดี๋ยวเราต้องรีบไปทำนะครับส่วนเรื่องระบบ ข้อมูลเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าในเรื่องการเปิดเผยข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยก็คิดว่าตรงนี้จะเร่งไปดูให้นอกเหนือจากที่ท่านปลัดบอกแล้วว่าต้องมีกระบวนการ provider board อะไรก็เดี๋ยวรับไปดูนะครับผม
วางกรอบระยะเวลาในการทำงานตรงนี้ด้วยกันไหมฮะ
จริงๆก็อยากจะให้วันนี้พรุ่งนี้เลยนะแต่เวลาจะคุยกันนี่จริงๆมันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่เอาเป็นว่า ก็เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวต้องคุยเนี่ยว่าให้เร็วที่สุดได้ไหมก่อนสิ้นเดือนไหวไหมอะไรไหวไหมคือ ส่วนตัวก็อยากจะเร็วมากๆเลยนะครับแต่ก็ไม่รู้จะบางทีไปพูดแทนคนอื่นก็เดี๋ยวอาจจะไม่เหมาะเอาเป็นว่าก็เร็วที่สุดนะครับ
อาจารย์ในกรณีการตั้ง provider board อะค่ะ มันจะเป็นกลไกที่คน ที่ไหนต้องเป็นคนตั้งอะไรยังไง
คือพอดีเราจะตั้งอยู่ในพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติดังนั้นจริงๆหลักมันก็คืออำนาจของการตั้งมันอยู่ที่คณะกรรมการหลักประกัน ซึ่งจริงๆถามว่ามีอำนาจไหมก็ที่ท่านรัฐมนตรีชี้แจงเมื่อกี้มันมีอำนาจอยู่แล้ว ท่านก็คิดว่าประสงค์จะใช้กลไกนี้จริงๆมันมีกลไกอื่นด้วยแต่ท่านคิดว่าการใช้กลไกนี้ก็โอเคแต่จริงๆก็เรียนว่าคณะกรรมการเนี่ยก็ได้มีมติแล้วนะครับว่าขอให้ดูในเรื่องบทบาทแล้วก็ให้กลับไปตั้งต้นมาจากคณะ อนุกรรมการที่มีบทบาทเสนอเรื่องโดยตรงก็คืออนุกรรมการยุทธศาสตร์ และนโยบายของสปช.เท่านั้นเองดังนั้นตอนนี้ทางสำนักงานก็จะเตรียมยกร่างประสานกับทางกระทรวงสาธารณสุขในการยกร่างแล้วก็เสนอผ่านอนุกรรมการเข้ามา มิได้หมายว่ายกเลิกหรือไม่เอานะครับพอดีตอนเข้าไปในแต่ละครั้งดูเหมือนกับเป็นวาระด่วนวาระจรเนี่ยบางทีก็ต้องยอมรับว่าบางทีบอร์ดท่านอาจจะตั้งตัวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวก็คงจะเร่งทำอีกครั้งหนึ่งก็คงไม่เกินเดือนหนึ่งก็คงจะน่าจะเสร็จนะครับ
อาจารย์คะจะเสนอทันถ้าเป็นไปได้นี่คือเสนอบอร์ดในครั้งหน้าเลยไหมคะวันที่22
พอดีครั้งนี้จะเข้าใจว่าเป็นวันที่ 21 นะครับก็คงอาจจะไม่ทันก็จะเป็นครั้งหน้าวันที่ 20 เดือนมีนานะครับ
คือหลักการ provider board คือจะต้องมีทุกส่วนที่เกี่ยวข้องเข้ามาครบ
ควรจะเพราะว่าตอนนี้ตอนที่เข้าไปล่าสุดต้องเรียนว่าแม้กระทั่งองค์ประกอบเนี่ยทุกท่านก็เสนอเพิ่มขึ้นมาอีกเต็มไปหมดนอกเหนือจากเพราะแม้กระทั่งตอนนี้ภาคประชาชนก็ถือเป็นผู้ให้บริการด้วยนะครับตามมาตรา 3 วันนี้ก็จะเสนอเข้ามาเยอะหน่อยก็เดี๋ยวเราไปดูฮะไม่เป็นไรหรอกครับเยอะหน่อยแต่ว่าขอให้ครอบคลุมแล้วก็มีการพูดคุยปัญหากันจริงๆ
ค่ะ
นะครับ
หลักๆก็คือ5สถาบันที่วันนี้มาจะต้องอยู่ใน provider board ด้วย
ควรจะต้องอยู่จริงๆมันจะมีมากกว่านี้อย่างเช่นรพสตถ่ายโอนท่านก็บอกว่าท่านก็อยู่นะ ที่ ภาคประชาชนที่เป็นดูแลคนไข้เอดส์ท่านก็บอกท่านก็อยู่นะท่านอย่าหลุดท่านไปอะไรต่างๆมันก็เลยทำให้บางทีเวลาเรามองในตอนแรกๆเรามองเร็วนิดนึงแต่เวลาตอนท่านเสนอเข้ามามันอาจจะมีตรงนี้ก็ขอไปดูนิดนึงนะครับ
ขอย้ำอีกนิดนึงอะค่ะว่าตัว provider board เราจะคุยกันหมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของ fee schedule หรือว่าโมเดลต่างๆทั้งหมดอะค่ะ
จริงๆมันจะอยู่ที่บทบาทหน้าที่ผมเข้าใจว่าจริงๆเนี่ยท่านปลัดเนี่ยท่านก็พูดกับผมหลายครั้งด้วยซ้ำไปว่าจริงๆเนี่ยสปช.ทำงานเองไม่ได้นะครับเพราะเราไม่มีหน่วยบริการในระบบยังคงต้องใช้ผู้ให้บริการซึ่งหลักก็คือกระทรวงสาธารณสุขถ้าเราออกสิทธิประโยชน์อะไรไปเนี่ยท่านไม่สามารถจะให้บริการได้ตรงนี้ก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นจริงๆไม่อยากให้มอง provider board เนี่ยเป็นเรื่องของการดูแค่เรื่องระบบการจ่ายเท่านั้นแต่อยากให้มองว่าประชาชนได้อะไรจากการให้บริการตรงนี้ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีกับท่านปลัดอยู่แล้วก็ถ้าเรามองในมุมนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องดีนะครับไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ
สุดท้ายความเห็นของ Provider Board นะครับว่าจะต้องกลับเข้ามาที่บอร์ดสปสชอีกรอบหนึ่งด้วยหรือเปล่าครับเวลาในการทำงาน
ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าจริงๆระบบของพรบหลักประกันเนี่ยก็เน้นการรับฟังความคิดเห็นอยู่แล้วจะเห็นว่าหลายขั้นตอนมีการรับฟังแต่ว่าเมื่อกี้ก็มีที่ประชุมว่าหลายขั้นตอนมันเหมือนยังมีส่วนร่วมไม่พออะไรอย่างเงี้ยจริงๆการมีองค์กรตรงนี้อันหนึ่งก็น่าจะทำให้กลไกตรงนี้มันเพิ่มมากขึ้น ก็อยากให้มองบวกนะครับยังไม่อยากมองไปแง่ลบก็อยากให้มองบวกตรงนี้แล้วขับเคลื่อนดูนะครับ
อาจารย์คะในเรื่องของคลินิกกทมค่ะที่ผ่านมาเวลามีปัญหามักจะต้องแบบให้ไปข้อสรุปที่อปสค13อะค่ะเวลาเกิดปัญหาขึ้นนะคะยังเป็นเหมือนเดิมไหมหรือว่าต่อไปก็คือจะเข้าที่บอร์ด provider ได้เลยอะค่ะ
คือตอนนี้ต้องเรียนว่าโดยกติกาที่คณะกรรมการกำหนด ก็ยังผ่องถ่าย ข้อเสนอต่างๆไปที่อปสคจริงๆก็ทุกเขตเลยไม่ใช่แค่กทมเพียงแต่ว่าเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีก็ให้นโยบายว่าบางเรื่องเนี่ยน่าจะเข้าบอร์ดเลยนะ ผมก็คิดว่าเดี๋ยวเราต้องพิจารณานะครับว่าบางทีมันอาจจะไม่จบที่อปสคได้ไหมบางเรื่องถ้ามันเป็นอำนาจโดยตรงของบอร์ดที่ผ่องถ่ายมาแต่ว่าเราอาจจะกลับไปให้บอร์ดท่านช่วยให้ความเห็นอีกสักนิดนึงเพื่อให้มันรอบคอบอะไรมากขึ้นก็ตรงนี้เมื่อกี้ก็รับนโยบายไปก็เมื่อกี้ที่บอกว่าจะรีบคุยก่อนคุยแล้วเดี๋ยวเอารีบเอาเข้าบอร์ดถ้าทันก็จะรีบเข้าวาระจอได้เลยเพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันขอให้คุยกันนะเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตกลงตรงกันก็เดินหน้าได้นะครับ
อาจารย์คะหนูขอถามทางยูฮอตเน็ตกับทางเครือข่ายอะค่ะว่าการหารือวันนี้เราพอใจไหมแล้วก็ทางคลินิกที่มีการขึ้นป้ายอะค่ะ จะเอาลงหรือว่ายังไงต่อค่ะ
ในส่วนของโรงพยาบาลยูฮอสเทคเนี่ยนะฮะเพราะเราสิ่งที่เราดำเนินการเนี่ยเราไม่ให้กระทบกับผู้รับบริการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนั้นสบายใจได้ เพียงแต่เรานำข้อมูลจริงนะมาสะท้อนกลับให้ผู้ใหญ่ได้ กระทรวงสาธารณสุขนะหรือประธานบอร์ดสปสช.ได้รับทราบ อันนี้ถามว่าเรา ก็ดีใจขึ้นระดับหนึ่งนะฮะแต่เราคงติดตาม นะโดยใกล้ชิดนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีผล นะต่อการดำเนินการของระบบ นะเราคงจะจับติดนะครับตรงนี้
มีน้องจะสะท้อนสักหน่อยไหมในฐานะประตู เชิญ
ขออนุญาตค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆนักข่าวนะคะ ก็คือ เป็นตัวแทนนะคะ เป็นผู้ประกอบการในคลินิกชุมชนเอกชนในกทมทั้งหมดนะคะ เนื่องจากอันนี้เป็น voice ผู้ประกอบการนะคะ หมายความว่าตัวเราคือผู้ปฏิบัติงาน เราได้ส่งหนังสือถึง ทุกสำนักก็คือทั้งตั้งแต่สปสช.อปสข.นายแพทย์จเด็จจนส่งไปถึงผู้ใหญ่สูงสุด แล้วเราทำงานมา4 ปีกับท่านแล้ว เราคือส่วนขับเคลื่อน ให้โรงพยาบาลรัฐบาลลดภาระ เพราะคลินิกเอกชนในกทมตอนนี้ที่ชื่อคลินิกชุมชนอบอุ่น มีถึง 300 กว่าคลินิก แบ่งเบาภาระศูนย์บริการสาธารณสุข 69 แห่ง และแบ่งเบาภาระโรงพยาบาลรัฐที่ตอนนี้รองรับประชาชนมากมาย จนประชาชนล้นออกมาถึง ข้างนอกประตูถูกไหมคะ นี่คือความจริง ที่เราขึ้นป้ายเพราะว่า เราส่งหนังสือถึงฝ้าเพดานแล้ว ส่งมา4 ปี ไม่มีผู้ใหญ่หันมามองเรา เหมือนดอกทานตะวันอยากให้แสงอาทิตย์มอง ก็ไม่มอง ทำยังไงเขาจะมองล่ะ ฉันก็แสดงออกเลยว่า เมื่อเวลาเข้าไปใน ที่ประชุมเนี่ย ประธานอปสข.เป็นคนเดียวเท่านั้นที่บอกว่า ใช่ ไม่ใช่ ใช่ ไม่ใช่ แล้วกรรมการที่นั่งอยู่ทำอะไรคะ มีแต่บอกว่า ค่ะ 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 แล้วอย่างนี้หมายความว่ายังไง อันนี้คือความยุติธรรมสำหรับการทำงานและดูแลเงินเป็นแสนล้านของสำนักงานหลักประกันสุขภาพหรือเปล่า มันจึงเป็นคำถามที่ว่าเงินหายไปไหน ไม่มีเงินมาจ่ายคลินิกบัตรทอง ถูกไหมคะทุกท่าน นี่คือคำตอบสุดท้ายที่เราถามว่าเงินหายไปไหน และการบริหารจัดการน่ะ มีแค่คนเดียวตัดสินใจหรอ แต่อ้างบอร์ดอ้างกรรมการ อ้างทุกภาคส่วน มีคณะอนุกรรมการเสนอไปทุกอย่างถูกตัดมาที่อปสข.หมด เราเป็นผู้ทำงานทุกอย่างคือเพื่อประชาชนเราไม่ได้บอกว่าเราจะไม่ดูแลประชาชนแต่เราก็ยังแขวนป้ายอยู่จนกว่าจะจัดการปัญหาที่มันค้างคามาตลอดที่ท่านรับตำแหน่งหรือตลอดที่ทำงานมาทั้งหมดฟังเสียงคนทำงานด้วยคนทำงานคือผู้ให้บริการประชาชนเป็นผู้มีส่วนร่วมกับผู้ให้บริการฟังเสียงทุกคนด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครบเนาะ